ลาบรสเลิศข้าวคั่วหอมๆเคล้ากับรสจัดจ้านของลาบบอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้ว สูตรเด็ดราชาลูกค้าติดใจกับเมนูลาบหมู สูตรเด็ดจากราชาชูรส ร่วมกับ Grace Culinary Art Academy วันนี้เรามาพร้อมเคล็ดลับการทำข้าวคั่วให้หอม และเคล็ดลับการคั่วพริกแห้ง พร้อมทำขาย ไหนใครอยากรู้แล้วมาดูกันเลย เคล็ดลับการเลือกพริกแห้ง เราจะใช้พริกจินดาแดงแห้ง และพริกชี้ฟ้าแดงแห้ง ผิวจะต้องแดงสม่ำเสมอ ไม่มีสีขาวหรือสีดำแซม จะช่วยให้สีพริกป่นสวย พริกจินดาแดงแห้ง ช่วยให้กลิ่นหอมฉุนนำพริกทั้งสองไปคั่วกับใบมะกรูดฉีกและเกลือคั่วให้หอมกรองเอาเกลือออก แล้วนำไปปั่น หรือตำให้พริกละเอียด พักให้เย็นแล้วเอาไปใส่กระปุก จะช่วยให้ไม่เหม็นหืน ต่อมาเรามาทำข้าวคั่ว เคล็ดลับการทำข้าวคั่วให้หอม เราจะใช้ข้าวเหนียวใหม่คั่วกับใบมะกรูดฉีก ตะไคร้ ข่าหั่นแว่น แล้วคั่วให้พอเหลืองนำไปปั่นหรือตำให้ละเอียด เสร็จแล้วพักให้เย็น เก็บใส่กระปุก วิธีนี้ช่วยให้ข้าวคั่วมีกลิ่นหอม ไม่เหม็นหืน เก็บไว้ใช้ได้นาน พร้อมแล้วนำหมูสับและหนังหมูต้มซอย ไปรวนในน้ำเดือด สอง นาที ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว ผงชูรสราชาชูรส อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้เมนูนี้อร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ตามด้วยพริกป่นและข้าวคั่ว ใส่ต้นหอมซอย ผักชีซอย หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย ใบมะกรูดซอย คลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟแล้วกับเมนูลาบหมูรสเด็ด จัดจ้านทานคู่กับผักกรอบๆ อร่อยจนอยากบอกต่อสูตรเด็ดพร้อมทำขาย ใครอยากได้สูตรเด็ดๆ เคล็ดลับลูกค้าติดใจ เรายังมีทริคดีๆอีกเพียบ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะ